จากประสบการณ์เครื่องเสียง high-end อันยาวนานกว่าหลายสิบปี สัมผัสผลิตภัณฑ์ super high-end ที่แพงที่สุดในโลก กับหลากหลายแบรนด์ดังพร้อมสรรพในทุกๆระดับราคา ค้นพบในความเป็นตัวคุณ Audio Absolute
สวัสดีครับ มาพบกับผมเฟิร์สนะครับ ที่รายการ Audio Absolute เช่นเคยนะครับผมส่วนอาทิตย์นี้แต่ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องเลยนะ ก็อยากจะบอกว่าพรุ่งนี้แล้วนะครับผมที่จะเป็นการจัดงานที่โชว์รูมเรา Audio Absolute Experience นะครับผมก็ติดตามรายละเอียดถ้าใครที่ last minute ก็คือวินาทีสุดท้าย ถ้าอยากจะมาเหลือที่อยู่ก็เดี๋ยวลองโทรมาสอบถามกับทางร้านได้เลยนะครับผมก็เรื่องรายละเอียดเนี่ย ตามนั้นเลยสามารถติดตามเราได้ทาง Facebook กับ Line Official นะครับผมก็รายละเอียดว่างานมันจะมีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างก็ติดตามได้ทางนั้นได้เลยนะครับผมแต่ว่าย้ำอีกทีนะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับผมก็มาเจอกันได้ที่นี่นะครับก็จะเจอกับผมกับคุณพ่อ เราก็จะให้บริการเต็มที่นะ ซึ่ง ครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าพิเศษกว่าครั้งอื่นๆนะเพราะว่าปกติแล้วทุกคนจะรู้ว่าเราจัดงานทุกเดือนตุลาอยู่แล้ว ซึ่งจะเป็น Mega Sales ของเราอยู่แล้ว ถ้าเป็นลูกค้าประจำของเราหรือไม่ใช่ลูกค้าประจำก็ได้ แต่อาจจะเคยเห็นผ่านหน้าผ่านตา จากทางเว็บไซต์เราจากทาง Facebook เราหรือทาง พี่เอ็ดดี้ก็ อาจจะรู้ว่าเดือนตุลาเนี่ยเราลดกระหน่ำมากก็คือพูดง่ายๆคือแทบจะ ขายเท่าทุนเลยแล้วกันเพื่อคืนความสุขให้ลูกค้านะเผื่อใครที่รอทั้งปีเพื่อเดือนนี้นะแต่ว่าเราก็เลยจัดว่าก่อนช่วงเดือนสิบเนี่ยเหตุผลที่เราจัดงานนี้ขึ้นมากับผมกับคุณพ่อนะเพราะว่าเดือนสิบเนี่ยคนมันจะเข้ามาเยอะมากแล้วเราบอกกับลูกค้าเสมอนะว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่สามารถมีเวลามานั่งฟังชุดได้นานๆบางทีฟังกันหลายๆคนบางทีไม่ค่อยได้มีเวลาอาจจะมาปุ๊บแล้วเราก็อาจจะไม่ได้แบบได้บริการหรือได้ฟังชุดที่อยากฟังนะเพราะว่าช่วงเดือนสิบคนมันจะเยอะมากเพราะฉะนั้นแล้วนี่คืองาน Audio Absolute Experience ที่เราเนี่ยตั้งใจจัดขึ้นเพื่อที่ให้ลูกค้าที่ตั้งใจที่จะมาซื้อวันเดือนตุลาเนี่ยได้เข้ามาฟังก่อน เรามีทั้งหมดเจ็ดห้องเราก็จะมีชุดจัดเตรียมไว้ที่เป็นชุดแบบสุดฮอตหรือว่าที่ทุกคนเขาอยากจะฟังหรือไม่มีโอกาสได้ฟังชุดใหญ่ก็มีชุดเล็กก็มีนะครับผมซึ่งอยากให้ทุกคนได้มาลองฟังนะเพราะว่าจะได้เป็นแนวทางได้ตัดสินใจว่าเดือนตุลาแล้วเนี่ยเรามาจะได้ตัดสินใจได้เลยเป็นตัวช่วยนะโดยที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องมาแบบเฮ้ยมาเดือนสิบแล้วอาจจะไม่ได้ฟังนี่คือใจความสำคัญนะก็ติดตามกันเลยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับผมอ่าเรามาเข้าสู่เรื่องวันนี้เลยจริงๆอ่ะวันนี้ผมก็แทบจะไม่รู้นะว่าจะพูดอะไรแล้วเพราะว่าสินค้าเราก็พูดไปหมดแล้วแล้วก็ มีการเปิดตัวที่ผ่านมานะ แต่ว่าวันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องลำโพงสักเท่าไหร่ วันนี้ผมก็อยากเอาเจ้าตัว Bookshelf ที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยมาพูดให้ถึงท่านผู้ชมฟังนะว่าเจ้าตัวเนี้ยทำไมผมถึงชื่นชอบนะ ก็เจ้าตัวที่อยู่ข้างๆผมนี้ก็คือจะเป็น Marten นะครับผมซึ่งเป็นแบรนด์ของสวีเดน ก็จะเป็นเจ้าของอยู่ สาม คนนะ ถ้าใครที่ได้เคยติดตามที่ผมเคยพูดมาก่อน ก็แบรนด์ Marten เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งในแบรนด์ระดับโลกเลยนะตอนนี้ซึ่งเขาเติบโตเร็วมาก แล้วก็วิสัยทัศน์ของ อาร์ม ซี อี โอ ของเจ้าของบริษัทเนี่ยผมคิดว่าเขาชัดเจนมากๆนะ เป็น สาม พี่น้องที่ไม่ได้ต้องการในทุนไม่ได้ร่วมทุนกับใคร เป็น Family Business ไปเลย ซึ่งเติบโตมาตั้งแต่รุ่นสมัยพ่อแล้ว เพราะว่ารุ่นปู่รุ่นพ่อเขาเป็นนักออเคสตรานะครับ ซึ่งเป็นตระกูลที่เติบโตมาพร้อมกับดนตรีกับพวกเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรครับ การเล่นดนตรีอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ซึ่งมันเขาก็เลยจนมากลายเป็นแบรนด์ Marten นะครับผมซึ่งก็เป็นแบรนด์ลำโพงที่ สาม พี่น้องเนี่ยได้ช่วยกันทำขึ้นมานะ จน ห้าหก ปีที่ผ่านมาถือว่าแบรนด์เขาเนี่ยถือว่าอัปเกรดตัวเองไปถึงระดับโลกแล้วนะ ซึ่งทุกคนเนี่ยแบบถ้าไปงานมิวนิกเนี่ยถือว่ามันหนึ่งเป็นในห้องไฮไลท์เลย เพราะว่าจะเป็นตัวดังของเขาคือจะเป็นตัว Coltrane นะครับผม เป็นตัวรุ่นที่ เขาเรียกว่าได้รางวัลเยอะมากๆ ทั้งเรื่องออกแบบทั้งเรื่องเสียงนะอ่าแต่ว่าเราไม่พูดถึงตัวแพงเนาะก็รู้นิสัยผมอยู่ก็ผมจะเลือกชุดลำโพง ชุดเครื่องเสียงที่ผมรู้สึกว่าตัวผมชอบ แล้วก็ผมจะเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไง ส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือรุ่น Parker นะครับผม ซึ่ง Parker เนี่ยมันจะเป็นรุ่นกลางนะ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็น Parker Duo นะครับผม ซึ่งมันก็จะเป็นตัวระดับกลางนะ มันก็จะมี Parker คือในทุกซีรีส์ของเขาเนี่ยมันจะเป็น Duo กับ Trio นะครับ Trio เนี่ยแปลว่า ลำโพงของเขาจะเป็น floor standing เป็น tower แต่ว่า Duo เนี่ยถ้าใครได้เห็นตัว Duo เนี่ยของ Parker เนี่ยมันจะเป็นตัว Bookshelf นะครับผม ซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมชื่นชอบ Bookshelf เป็นเป็นเป็นพิเศษอยู่แล้วนะ เพราะว่าส่วนตัวของผมเนี่ยสมัยนี้คนเขาก็มีพื้นที่จำกัด ไม่ได้ต้องการชุดใหญ่ขนาดนั้น ซึ่ง Bookshelf เนี่ยผมคิดว่าตอบโจทย์หลาย ๆ คน จริง ๆ แล้วเนี่ยเพิ่งจะมีลูกค้าฝรั่ง เพิ่งติดต่อผมมานะ พอดีว่าเขาจะย้ายคอนโด พอจะย้ายคอนโดเนี่ยเขาก็อยากได้ Bookshelf อีกสักคู่หนึ่งนี่ก็คืออีกคู่หนึ่งที่เขาจะซื้อนะครับ ก็เดี๋ยวเขากำลังจะนัดเข้ามาเนี่ยอีกวันสองวันนี้ เพราะว่าที่คอนโดเก่าเขาเนี่ยตั้ง tower ได้ แต่พอที่คอนโดใหม่เนี่ยพื้นที่มันจำกัดกลายเป็นว่าเขาก็ต้องตั้งเขาก็ต้องการเป็น bookshelf เพราะว่า tower ตั้งไม่ได้ นี่ก็คือเหตุผลว่าผมถึงบอกว่าการที่เราจะเลือกลำโพงเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยห้องเล็กห้องใหญ่ถือว่าสำคัญนะ เราควรจะดูความต้องการของเราจริง ๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นชุดที่แพง หรือว่าโอ้ลำโพงจะต้องเป็นหลักล้านมันไม่ได้จำเป็นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกลำโพงที่มันเหมาะสมกับห้อง เหมาะสมกับจุดประสงค์ของเราเนี่ยผมคิดว่าแบบนั้นน่าจะมีความสุขกับท่านผู้ชมมากกว่า ตรงที่ว่าเราได้ในสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็ตรงตรงตามจุดประสงค์นะครับผมอ่าพอเป็นเจ้า Marten Parker นี้นะครับ ที่ผมคืออย่างหนึ่งเลยของแบรนด์ Marten นะ คือผมแค่รู้สึกว่าเป็นแบรนด์เป็นลำโพงที่ไม่ว่าจะเป็นทุกรุ่นของเขานะ ไม่ว่ารุ่น standard ไปถึงรุ่นสูงสุดเนี่ย สิ่งที่เราได้จาก Marten เนี่ย ด้วยความที่เขาเป็นดอกเซรามิกนะครับผม ซึ่งผมรู้สึกว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยมีความอุ่น ฟังง่าย ฟังสบาย ผมไม่เคยเห็นลูกค้าสักคนนะที่เข้ามาฟัง Marten แล้วบอกว่าไม่ชอบ คือเขาอาจจะอาจจะรู้สึกว่าเขาชอบลำโพงสไตล์อื่น อย่างเช่น Borgensen มากกว่า อยากได้เบสที่เยอะกว่า แต่ทุกคนที่ฟัง Marten เนี่ยผมรู้สึกว่าไม่มีใครเลยที่บอกว่ามันเสียงไม่ดี ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารายละเอียดดี ฟังสบาย ฟังได้ทั้งวัน เป็นลำโพงจริง ๆ แล้วเนี่ย Marten เนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่แบรนด์นะ แม้แต่รวมโชว์รูมเราด้วยนะ บางทีเนี่ยผมรู้สึกว่าเราฟังลำโพงสักครู่หนึ่งเราฟังไปเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเราล้าๆไปนิดนึง เวลาเราฟังไปนานๆนะสักแบบ สองถึงสาม ชั่วโมง ซึ่งมันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับผม แต่ Marten เนี่ยเป็นลำโพงที่ผมเปิดฟังตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ย ผมรู้สึกว่าไม่เคยล้าหูเลยทำอะไรไปด้วยก็ได้ ต่อให้เราเปิดดังเนี่ย คนก็จะคิดว่า เวลาเราเปิดดังเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเพราะเราเปิดดังหรือเปล่าไม่ลองลดลง Marten เนี่ยต่อให้เราเปิดดังเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่รำคาญหูเพราะด้วยความที่ว่าเขาออกแบบมาเนี่ยเพื่อให้เสียงเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่สุด แล้วด้วยความที่มันเหตุผลที่เขาเลือกเป็นดอกเซรามิกส์เนี่ยเพราะว่าเขาลองมาหมดแล้วนะ จริง ๆ แล้วเจ้าของแบรนด์เนี่ยคือผมไม่ได้บอกว่าแบรนด์อื่น แต่ละแบรนด์ลำโพงแต่ละแต่ละแบบเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะ แต่เหตุผลที่ Marten เนี่ยเขาเลือกเป็นดอกเซรามิกส์เนี่ยเพราะว่าเขาทดลองมาหมดแล้ว จนเขารู้ว่านี่คือสไตล์ของลำโพงที่เขาต้องการ ให้มันออกมาธรรมชาติ เสียงให้มันออกมาอุ่นหน่อย warm หน่อย มีความรู้สึกว่าเป็นลำโพงที่หวานนะ แต่ก็ไม่ได้หวานถึงขั้นที่ว่าไม่มีเบส ขอบอกเลยว่าเจ้าตัวรุ่น Parker เนี่ยเบสเต็มห้องมาก ๆ เลยนะครับผม เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยแค่ห้องเนี้ยประมาณสักสี่คูณหกเนี่ย แค่ลำโพง bookshelf แค่เนี้ยถือว่าล้นห้องเลยนะ จริง ๆ แล้วอ่ะคือเต็มห้องอ่ะโดยที่เรารู้สึกว่าโอ้ยนี่มันคือ bookshelf หรอ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะพูดถึงเจ้าตัวอา Marten Parker Duo ตัวนี้นะครับผมอ่ะข้อดีของเขาอ่ะผมขอบอกสเปคของเขาก่อนก็ ถ้าใครที่ได้ติดตามก็อย่างที่ผมบอกนะว่าอ่าเขาใช้เป็นดอกเซรามิกนะครับผมแต่ส่วน Parker เนี่ยจะเป็นรุ่นเริ่มต้นที่เขาสามารถให้เลือกได้ระหว่างเป็น Tweeter Diamond ซึ่งเป็น tweeter ตัวพิเศษนะครับ แต่ก็ถ้าใครอยากได้เวอร์ชันนี้ก็สามารถก็เราก็ต้องเพิ่มเงินเข้าไป เพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นเป็น tweeter เป็น Diamond นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น standard ของเขาเนี่ยก็จะเป็น tweeter ก็จะเป็นเซรามิกเหมือนกันนะครับผมซึ่งก็ลวดลายของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นลำโพงที่สวยมากนะ จริงๆแล้วเนี่ย Marten เป็นลำโพงที่ผมรู้สึกว่าก็ไม่มีอะไรติเลยนะ จริงๆแล้ว เพราะว่าด้วยความที่ว่าสไตล์ของเขาความ การออกแบบของเขาลายไม้ของเขา ผมรู้สึกว่าไปตั้งที่ไหน ไปตั้งในบ้านไหน ผมก็รู้สึกว่าสวยงาม ก็ลำโพงเนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งนะ การที่เราจะซื้ออะไรแพงๆ หรือว่าเราจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าใจนะครับว่ามันเป็นเรื่องเสียงด้วย แต่ผมคิดว่าเรื่องรูปร่างหน้าตาก็สำคัญ ซึ่ง Marten เนี่ยผมถือว่าได้ สิบ เต็ม สิบ ใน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 ความเห็นของผมเลยนะครับผมอ่ะสเปคของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ แปดสิบแปด ดี บี นะ ซึ่ง แปดสิบแปด ดี บี หก โอห์ม ซึ่งความเป็นจริงเนี่ยขับง่ายมาก แปดสิบแปด ดี บี จริงๆอ่ะตั้งแต่ แปดสิบแปด ถึง เก้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยผมรู้สึกว่าแอมหลอดเหมาะมากๆนะ เพราะว่า หนึ่ง คือเขาไม่จำเป็นต้องใช้ต้องใช้วัตต์เยอะๆในการขับนะ แปลว่าถ้าใครบางคนเนี่ยมีแอมที่สักประมาณคลาส A อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าวัตต์ ก็สามารถขับเขาได้แล้วนะ แต่อาจจะต้องเร่ง volume นิดนึง แต่ว่าออกแน่นอนนะครับผม ซึ่งผมรู้สึกว่า Marten เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้เราใช้ได้กับทั้งแอมหลอดทั้งแอม solid นะ เรายิ่งลำโพงที่มันขับง่ายๆเนี่ย ผมแค่รู้สึกว่าเวลาเราเล่นแอมเราเล่นแอมที่มันวัตต์น้อยๆ บางทีเนี่ย อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างนะ คือการจับคู่ลำโพงกับแอมเนี่ย ผมว่าก็อาจจะต้องคิดนิดนึงด้วย เพราะว่าพอถ้ามันเป็นลำโพงที่มันขับยากๆสักนิดนึงเนี่ย กลายเป็นว่าเราอาจจะมีแอมหลอดตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราชื่นชอบมากๆนะ แต่ว่าวัตต์มันไม่พอ แต่ว่าหลอดเนี่ยอย่างเช่นอาจจะเป็นแปดอาจจะเป็น แปดสี่ห้า หรืออาจจะเป็น สามร้อย บี หรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะขับกับลำโพงที่ขับยากๆไม่ได้ แต่เจ้า Marten เนี่ยถ้าเป็นแบบ แปดสี่ห้า อย่างเช่นเคยินของเราเนี่ยตัว แปดสี่ห้า อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด วัตต์ ก็ขับเจ้าตัว Marten นี้ได้แล้วนะ จริงๆ ผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นลำโพงที่เอื้อกับแอมมาก เรามีแอมทั้งว่าจะเป็น solid หรือจะเป็นหลอดเนี่ยก็สามารถขับมันได้สบายนะ อาจจะไม่ใช่แบบแต่ว่าถ้าแอมสักแบบอาจจะอยู่ที่แค่ สิบ วัตต์เนี่ยอาจจะไม่ไหว อันนี้เราก็ต้องลองดู เราก็ต้องดูความเหมาะสมไปเนาะ พอมันเป็นแบบนี้ไปแล้วเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าถ้า preference ของผมเนี่ยการที่ด้วยความที่ Marten เนี่ยมันเสียงหวานอยู่แล้วนะ มันเลยกลายเป็นว่าและด้วยความที่ tweeter ของเขาเนี่ยทั้งดอกทั้ง tweeter เนี่ยเป็นเซรามิกส์เนี่ยผมรู้สึกว่าพอเรามาจับคู่กับหลอดเนี่ยผมเลยรู้สึกว่ามันยิ่งทำให้เสียงเพลงเสียงลำโพงเนี่ยมันหวานขึ้นไปอีก ยิ่งใครเนี่ยที่ชื่นชอบลำโพงที่ฟังเพลงเป็นแนวร้อง เป็นเพลงที่ปกติอย่างเช่น เป็นแนวร้องเป็น classical หน่อย ผมว่าเหมาะสมมากๆนะ ถ้าจะเป็นร็อกก็ได้นะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอก ถ้าสมมติว่าใครที่ชื่นชอบการฟังเพลงที่มันเป็นออกแนวร็อกๆหน่อย ก็อาจจะต้องเปลี่ยนแอมเป็นแอม solid เท่านั้นเอง นี่คือการ mix and match ที่ผมหมายถึงนะว่าอาจจะต้องลองมาฟังเองนะครับผมอ่าส่วนเจ้าตัว Marten เนี่ยอย่างที่ผมบอกมันไม่ได้มีซีรีส์ Parker เนี่ยเป็นซีรีส์กลางนะ ผมเลือกที่จะเอาเป็นซีรีส์ Parker มาเนี่ยเพราะว่าเป็นตัวที่ขายดีที่สุดในโชว์รูมเรานะ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นซีรีส์กลางแล้วก็ราคามันไม่ได้แรงมาก แล้วยิ่งมาอยู่ในมือผมกับคุณพ่อเนี่ยเราทำราคาได้ถูกที่สุดในโลกอยู่แล้ว อันนี้เช็คได้เลยนะครับ เทียบกับ retail price ได้เลย เราขายถูกกว่าทั่วโลกอยู่แล้วประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้คือเราต้องการให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถจับต้องได้นั้น มันก็เลยกลายเป็นว่าราคาเจ้าตัว อาร์ม Parker Duo เนี่ยมันก็เลยไม่ได้สูงเท่ากับต่างประเทศ เราก็จับต้องได้ แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่ขายดีที่สุดของในโชว์รูมเรานะอ่าก็เจ้าตัวนี้แต่ว่าถ้าใครที่อาจจะคิดว่า Parker เนี่ยมันมีกี่ซีรีส์จริงๆแล้วอะ ต่ำกว่า Parker ก็มีนะ มันก็จะเป็นตัว Marten Oscar นะครับผม ซึ่งก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ต่ำกว่าเจ้า Parker ถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากจะลองมีงบถึงที่จะเล่นเจ้าตัว Parker นี้ เราก็จะมีตัว Oscar ซึ่ง Oscar กับตัว อาร์ม Parker เนี่ยต่างกันยังไงก็คือเรื่องรายละเอียดนะ เพราะด้วยความที่ว่าอย่างเราก็รู้นะ พอซีรีส์สูงขึ้น เรื่องสายเรื่อง capacitor เรื่อง wiring ข้างในเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นของที่เกรดที่มันดีขึ้นนะ แล้วก็ตัว Oscar เนี่ยจะไม่มีจะไม่มี Diamond Tweeter นะ ใช่ครับ ก็รุ่น Diamond Tweeter จะมีตั้งแต่รุ่น Parker ขึ้นไปนะครับผมอ่าแล้วก็ทุกคนก็จะงงนะ เรามาจับคู่กับอะไร วันนี้ผมก็เลยมาจับคู่กับเจ้าตัว Jazz ร้อยนะ ที่ผมได้พูดไปน่าจะประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่แล้ว ก็อย่างที่ผมบอกนะ เจ้าตัว Marten ทั้งลำโพง Parker Duo ทั้งเจ้าตัว Jazz ร้อยเนี่ย คือแอมลำโพงที่ผมชื่นชอบ แล้วผมก็เลือกที่จะฟัง ถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากได้ชุดที่มันสักชุดปานกลางเนี่ย ผมรู้สึกว่าเจ้าสองตัวนี้ match กันมากๆนะ ด้วยความที่ว่านี่คือ แปดศูนย์ห้า แล้วก็เป็นเป็นหลอด แปดศูนย์ห้า นะ แล้วก็เป็น Class A พอมาเป็น Class A เนี่ยเสียงยิ่งเนียนขึ้น แล้วยิ่งมาจับคู่กับ Parker เนี่ยผมรู้สึกว่าไม่มีที่ติเลย นี่คือแอมและลำโพงที่ผมรู้สึกว่าผมฟังได้ทั้งวันอ่ะก็เดี๋ยวเรามาพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเรากลับมาพบกับผมช่วงหน้านะครับผม
จากประสบการณ์เครื่องเสียง high-end อันยาวนานกว่าหลายสิบปี สัมผัสผลิตภัณฑ์ super high-end ที่แพงที่สุดในโลก กับหลากหลายแบรนด์ดังพร้อมสรรพในทุกๆระดับราคา ค้นพบในความเป็นตัวคุณ Audio Absolute
ก็กลับมาพบกับผมในช่วงที่สองนะครับหลังจากที่ช่วงแรกแล้วเนี่ยผมก็ได้พูดคร่าวๆแล้วว่าเจ้าสเปคของเจ้าตัวมาร์ Parker Marten เนี่ยเป็นยังไงนะก็เรามาพบช่วงที่สองเนี่ยผมก็จะมาพูดถึงว่าการเลือกแอมคู่กับ Marten นะจริงๆแล้วเนี่ย ละมันมีลูกค้าหนึ่งในแบรนด์ที่ลูกค้าเนี่ยเข้ามาสอบถามเยอะที่สุดของเรานะคือแบรนด์ Marten นะครับผมด้วยความที่ว่าชื่อเสียงของเขาอย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นนะว่าคือสักครั้งหนึ่งเนี่ยอยากต้องอยากให้ลองเข้ามาฟังเองนะเพราะว่ามันเป็นลำโพงที่ผมรู้สึกว่า หาจุดด้อยแทบไม่มีนะอาจจะอาจจะถ้าผมไม่ผมไม่อยากจะเรียกว่าจุดด้อยด้วยซ้ำในมุมที่คนเขารู้สึกว่าอาจจะอยากได้เบสที่มันเยอะกว่านี้แต่ผมคิดว่าเบสเจ้าตัว Marten Parker เนี่ย มันมันมันก็หนักมากๆแล้วนะมันก็พอมากๆแล้วนะจนผมรู้สึกว่าผมเนี่ยกับคุณพ่อเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อย จะเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้สึกว่าการใส่ sub เนี่ยเป็นทางออกสักเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งคือ เบสเนี่ยผมคิดว่าถ้ามันมันเป็นกับแบบ มากับ เป็น natural ของลำโพงของเขาเลยเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะ ออกมาได้ธรรมชาติมากกว่านะแต่ว่าถ้าใครจะใส่ sub ไม่ผิดเลยนะแต่แค่ที่โชว์รูมเราเนี่ยสังเกตได้เลยทุกห้องเราจะไม่มี sub นะเพราะผมรู้สึกว่าการที่มันออกมาจากลำโพงเองเลยเนี่ยเสียงเนี่ยมันก็จะได้ดูธรรมชาติแล้วก็เป็นเสียงของลำโพง จริงๆนะใช่ครับผมก็พอเรามาจับคู่เนี่ย ที่งานมิวนิกเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเขาจับคู่กับแอม solid นะแต่ก็มีแอมหลอดด้วยซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าลำโพงของ Marten เนี่ยจับคู่ได้ทั้งสองแบบแต่อยู่ที่ว่าเราเนี่ยชอบฟังเพลงแนวสไตล์ไหนคือ Marten เนี่ยออกแนวเนี่ยเพลงเสียงถ้าใครได้มาได้มาฟังนะมันจะเสียงของเขาเนี่ยจะนุ่มจะเนียนรายละเอียดดีแล้วก็หวานเสียงเนี่ยจะใหญ่ อาจจะเป็นเพราะนี่คือเหตุผลที่เขาเลือกเซรามิกก็ได้นะเพราะว่าสำหรับตัวผมเนี่ยที่ผมฟังดูนะผมรู้สึกว่าเสียงของลำโพง Marten นะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กกว่า Parker นะผมก็รู้สึกว่าเสียงมันเนี่ยถือว่าใหญ่ ใหญ่แล้วก็กว้างเวทีเสียงเขากว้างนะจนทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยนี่คือเสียงที่เรารู้สึกว่าเวลาเรามานั่งฟังเนี่ยนี่คือลำโพง high-end จริงๆนี่คือสิ่งที่ผมได้รับจาก Marten นะแล้วด้วยความที่ว่ามันเป็นลำโพงที่เสียงหวานอยู่แล้วผมเลยรู้สึกว่าถ้าใครที่ฟังเพลงไทยฟังเพลงบรรเลงฟังเพลงร้องที่มันเป็นเน้นเสียงเพลงร้องนะซึ่งทุกคนก็น่าจะฟังเพลงนั้นเป็นหลักอยู่แล้วตัวผมก็เช่นกันผมคิดว่าแอมหลอด Class A เนี่ยเหมาะสมมากๆนะอย่างเช่นเจ้าตัว Jazz ร้อยนี้นะครับผมผมก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ที่ผมเอามา match กันเนี่ยคือนี่คือชุดที่ผมเลือกที่จะฟังเลยแล้วก็เจ้าตัว Jazz ร้อยเนี่ยที่ผมอธิบายไปรอบที่แล้วนะหนึ่งคือมันมีฟังก์ชันบลูทูธด้วยสำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่มีสตรีมมิ่งหรือยังไม่มีอะไรเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าใช้โหมดบลูทูธจับคู่กับลำโพง Parker เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเสียงออกมาได้ก็ถือว่า impressive มากนะก็น่าน่าประทับใจนะทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยผมก็คิดว่าเสียงจากถ้าเราใช้โหมดบลูทูธของแอมตัวนี้นะเล่นบลูทูธเข้ากับต่อเข้ากับ Parker เนี่ยผมจะผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเพราะว่าในการเราใช้เป็นบลูทูธเนี่ยเสียงมันอาจจะ drop ลงหรือเปล่า ผมคิดว่ามันจะ drop เยอะกว่านี้นะแต่พอมันเป็นแอมตัวนี้กับลำโพงคู่นี้เนี่ยผมเลยรู้สึกว่าเป็น ผมสามารถฟังบลูทูธได้อะโดยที่ว่าถ้าสมมุติว่าเน็ตมันล่มหรือว่าไม่มีสตรีมมิ่งผมรู้สึกว่า แค่สองตัวเนี้ยผมก็สามารถ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะผมสามารถที่จะ enjoy กับมันได้แหละเพราะว่าด้วยความที่ว่า character ของลำโพงมันมันมันเป็นแบบนี้นะแต่ ก็มีลูกค้านะที่ซื้อ Marten ไปเนี่ยแล้วก็ไปจับคู่กับ Solid ซึ่งการที่เขาไปจับคู่กับ Solid เนี่ยสำหรับตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ปัญหาเลย ด้วยความที่ว่าเขาฟังเพลงที่มันมีจังหวะมากขึ้น จังหวะเร็วกว่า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 เพลงเพลงร้องนิดนึง เขาก็เลยไปจับคู่กับแอมแอม Solid นะ ซึ่งพอมันจับคู่กับแอม Solid แล้วเนี่ยแนวเสียงของ Marten เนี่ยก็จะมีความกระชับมากขึ้นนะ ด้วยความที่ว่าธรรมชาติของแอม Solid แต่ความหวานก็ยังอยู่character ของเสียงของ Marten ก็ยังอยู่นะ ถ้าให้ผมอธิบายแบบสั้นๆว่าลำโพง Marten เนี่ยเสียงเป็นยังไงสำหรับตัวผมอะคำแรกเลยนะ ผมรู้สึกว่าความเป็นธรรมชาติ มีความเป็นธรรมชาติที่สูงมาก natural มาก แล้วก็การที่เราพอมันเป็นดอกเซรามิกแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าอย่างที่ผมบอกนะ เวทีเสียงมันใหญ่ อิ่มหนา แล้วที่สำคัญคือเบสก็มี ผมเลยรู้สึกว่าถ้าใครที่ต้องการลำโพงที่ overall เนี่ยถือว่าเด่นดีเกือบทุกด้าน โดยที่มันไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ๊ยไปเน้นเบสอย่างเดียว หรือว่าไปเน้นแบบโอ้อาจจะดูแข็งไปหน่อย คือทุกอย่างของ Marten เนี่ยผมผมรู้สึกว่าลงตัวมากๆนะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเนี่ยเจ้าซีรีส์ Parker เนี่ยถึงเป็นตัวที่ขายดีที่สุดสำหรับเรานะ แล้วก็ซีรีส์สูงก็มีนะ จริง ๆ แล้วเนี่ยลูกค้าต่างประเทศเนี่ยเข้ามาถือว่าผมก็ต้องขอบคุณพี่เอ็ดดี้นะ ด้วยการที่ว่าเราเคยออกคลิปที่เป็นภาษาอังกฤษไป เรารู้เลยนะว่าแบรนด์ Marten เนี่ยเป็นแบรนด์ระดับโลก เพราะว่าหลาย ๆ หลาย ๆ คนเนี่ยจากชาวต่างชาติเนี่ยมาจากหลายประเทศมาเนี่ยอย่างแรกที่เขาต้องการจะฟังนะคือ Marten นะ อันนี้ผมพูดเลยก็จะแต่อาจจะเป็นซีรีส์ที่สูงขึ้นหน่อย ส่วนมากที่เขาจะมาฟังก็จะเป็นพวก Coltrane พวก Mingus นะครับผม ซึ่งตัวพวกนั้นก็จะเป็นตัวท็อปอีก เราก็มีโชว์นะ ไม่ใช่ไม่มี นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า Marten ทุกรุ่นเรามีอยู่ที่โชว์รูมนี้นะครับผมก็ถ้าใครที่สนใจอยากจะได้ตัวใหญ่กว่านี้ อยากได้เป็น tower หรือจะอยากได้เป็นซีรีส์ที่มันเล็กกว่านี้ เรามีหมดครับ แล้วยิ่งตัว Mingus ที่เป็นตัวท็อปเนี่ยเรามีอยู่ในห้องใหญ่สุดนะ ซึ่งใครที่ต้องการที่จะเข้ามาฟังสามารถมาฟังได้เลย มันจะมีคำพูดหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่า Marten เนี่ยใครที่ได้ฟังเนี่ยเขาจะรู้สึกเหมือนกันว่าเสียงมันเปิดคำว่าเสียงมันเปิดเนี่ยผมก็จริง ๆ บางทีเนี่ยผมก็ไม่รู้จะหาคำไหนมาอธิบายมันนะ แต่ว่าลำโพง Marten เนี่ยพอเราไม่หนึ่งคือจับคู่กับแอมง่ายมาก ด้วยความที่มันขับง่าย แล้วก็ด้วยเสียงที่มันเป็นธรรมชาติ แล้วก็พอได้ถ้าสมมุติว่าเรายิ่งมาได้มาฟังจริงๆ เราจะรู้สึกว่าเสียง Marten เนี่ยมันเปิดเลยอะด้วยไม่ว่าจะปลายเสียง ไม่ว่าจะเสียงดนตรีที่เราไม่เคยได้ยินเนี่ยผมรู้สึกว่าเจ้า Marten ทำออกมาได้ดีมากๆนะแล้วก็ยิ่งเป็น Diamond Tweeter จริง ๆ แล้วเนี่ยผมอยากจะอธิบายเรื่อง Diamond Tweeter อีกนิดนึงนะ เพราะว่าคนอาจจะไม่เข้าใจว่าอุ๊ยเราจ่ายมากขึ้นเป็นแสน เปลี่ยนแค่ tweeter หรอ ไม่ใช่นะครับผมจริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาที่เราเปลี่ยน ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนเป็น Diamond Edition ก็คือ Parker เนี่ยแหละ แต่ว่าเราเพิ่มเป็น Diamond Edition ที่มาจากเพิ่มจาก Standard Edition เนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนแค่ Diamond Tweeter นะเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนทั้ง Tweeter เขาเปลี่ยนทั้งขั้วต่อลำโพงด้านหลัง เขาเปลี่ยนทั้งสาย wiring ข้างใน ให้มันเป็นรุ่นท็อปของเขาเลย ในรุ่นในซีรีส์ Parker นี่คือเหตุผลว่าทำไมเนี่ยราคามันถึงสูงขึ้น เขาไม่ได้เปลี่ยนแค่ tweeter นะ คือเขาเปลี่ยนหลาย ๆ อย่างทั้ง wiring ทั้ง capa ทั้ง ขั้วต่อลำโพง แปลว่า up ขึ้นมาเป็นรุ่นใช้ของแบบ ระดับพรีเมียมเลยระดับ high-end ของเขาเลยที่เขาใช้ในตัวสูง ๆ นะ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม Diamond Edition เนี่ยถึงมีราคาที่เพิ่มมากขึ้นถ้าใครที่อยากได้เป็นเวอร์ชันนี้นะ ซึ่งเสียงที่ได้มาคำถามยอดฮิตเลยก็คือลูกค้าก็จะบอกว่า เซรามิกหรือ Diamond คุ้มค่ากว่ากัน พอเรามาเลือกแบบนี้ จริง ๆ แล้วนะ มันอยู่ที่ความต้องการของลูกค้ามากกว่า ถ้าเพิ่มไปเป็น Diamond เนี่ย อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลย แล้วผมรู้สึกว่าใครฟังก็ต้องชอบ เสียงเสียงเสียงสูงของเขาเนี่ยจะมีความใสขึ้นเยอะมากๆ ใสไม่พอนะ ปลายเสียงปลายดนตรีที่เราได้ฟังเนี่ย มันเราจะรู้สึกว่ามันมีรายละเอียดที่เยอะขึ้นมากๆนะ จนเยอะขึ้นมากๆ จนเราน่าตกใจ แต่ส่วนเรื่องเสียงกลางเนี่ยก็ผมก็รู้สึกว่าสำหรับตัวผมนะ ผมรู้สึกว่าเสียงกลางเนี่ยก็มีความอิ่ม มีความหนามากขึ้น รายละเอียดดีขึ้น แต่ว่าที่เห็นได้ชัดเนี่ยคือเสียงสูงนะครับผมอ่ะก็จะเป็นเซรามิกหรือเป็นเวอร์ชัน Diamond Edition ก็ได้ ไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่ที่ว่าความต้องการของท่านผู้ชมนะ แล้วก็เรามีทั้งสองเวอร์ชันถ้าใครที่ตัวโชว์ตัวเนี้ยจะเป็นตัวรุ่นเซรามิกนะครับผมก็แต่ว่าถ้าใครอยากจะฟังตัว Diamond เนี่ยเราอาจจะให้ไปฟังอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะไม่ไม่สามารถมาโชว์ในนี้ได้นะ เพราะว่าตัวมันใหญ่มาก คือรุ่น Parker Quintet ถ้าใครที่เข้ามาเราได้คุยกับผมนะ ตัว Parker Quintet เนี่ย เป็นลำโพงที่ผมรู้สึกว่าเข้าถึงขั้น High End แล้ว ก็คือจะเป็นซีรีส์ Parker เหมือนกันนี่แหละ แต่ว่าจะเป็นตัวเป็น floor standing ที่เป็นตัวใหญ่เลย แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะมี passive อยู่ สี่ ดอกนะ ต่อข้างนะ ผมรู้สึกว่าตัว Parker Quintet เนี่ยเป็น ลำโพงที่ผมชอบมากที่สุดแล้วผมก็ขายได้มากที่สุดด้วย ถ้าตัวเป็นตัวผมเองนะ ด้วยความที่ว่าหนึ่งคือมันเป็นปามันเป็น Marten ด้วยความที่ว่าผมก็ถึงบอกว่ายังไม่มีใครเลยนะที่เข้ามาฟังแล้วไม่ชอบ แต่ว่าพอมันเป็นตัว Parker Quintet ไปแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าเสียงเนี่ยมันไปอีกขั้นเลย ครบครบทุกอย่างจริง ๆ นะ แล้วก็เราจะมีเราตั้งไว้นะ ถ้าใครอยากมาฟังก็มาฟังได้ตัว Parker Quintet เราจับคู่กับ Amp Arm d a s i l อยู่อีกห้องหนึ่ง ซึ่งตัวอย่างที่ผมบอกนะ สรุปในวันนี้นะ ผมแค่รู้สึกว่าชุดนี้แปดสิบเจ้าตัว Jazz ร้อยกับเจ้าตัว Parker Duo ตัวนี้ผมรู้สึกว่าชุด กลางๆ ผมรู้สึกว่าชุดนี้เหมาะสมมากๆนะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยที่ได้มีเป็นเป็นเจ้าของ Marten อยู่แล้วนะ ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะเห็นด้วยกับผม โดยลูกค้าประจำเราหลายๆคนเนี่ยซื้อ Marten ไปไม่เคยมีสักคนนะที่รู้สึกว่าผิดหวังกับมัน อันนี้คือเราเราก็พยายามจะตาม feedback จากลูกค้านะ แต่ว่า ทุกคนที่ได้ Marten ไปครอบครองนะ ผมทุกคน happy กันหมด มีแต่มีแต่จะมาเปลี่ยนเป็นซีรีส์ใหญ่ขึ้น คือทุกคนเลยผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นลำโพงที่ตัวผมเองเนี่ยอยากจะลองให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาฟัง แล้วก็ได้เข้ามาที่โชว์รูมเรานะ ก็เราเปิดทุกวันอยู่ที่ห้าง The Walk ราชพฤกษ์นะครับ ก็เราจะโชว์รูมเราอยู่ที่ชั้นหนึ่ง ส่วนห้าง The Walk ราชพฤกษ์เนี่ยอยู่ตรงวงเวียนพระรามห้านะ หาไม่ยากนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะฟังตัวไหน Parker รุ่นไหนตัว Marten รุ่นไหนสามารถโทรเข้ามานัดเราได้เลย ก็เดี๋ยวจะเซตไว้ให้ อยากจะฟังพร้อมกับแอมหลอดหรือแอม solid หรือจะเป็นชุดนี้เลยเนี่ยผมก็จะเราจะสามารถจัดเตรียมไว้ให้ได้เลยนะครับ ส่วนที่ใครสนใจเจ้าตัว Parker Duo นี้นะครับผมราคาตั้งเนี่ยทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนนะครับผมแต่พอมาอยู่ที่โชว์รูมเราเนี่ยอยู่ที่อยู่แค่ สามแสนเก้าหมื่น นะครับผมซึ่งอย่างที่ผมบอกเราขายถูกที่สุดในโลกแล้ว ถ้าใครที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่ผมลืมบอกนะ หลายๆคนลูกค้าของเราเนี่ยก็เอาเจ้าตัว Parker เนี่ยเจ้าตัว Parker Duo เนี่ย ไปไว้ในห้องนอนนะ ซึ่งผมรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะลำโพงลำโพงเนี้ยที่ผมเนี่ยที่ผมพูดถึงเรื่องห้องนอนเนี่ยเพราะว่า หนึ่ง คือมันเป็น bookshelf สามารถเอาเข้าไปได้นะ บางคนเนี่ยอาจจะมีชุดใหญ่ชุดเล็ก ซึ่งผมรู้สึกว่าอย่างที่ผมบอกเจ้าตัวเนี้ยถือว่า Parker Duo เนี่ยเป็นลำโพงที่เอาไว้ในห้องเล็ก ๆ ก็ได้ เอาไว้ในห้องใหญ่ก็ได้ ถือว่าเป็นลำโพงที่เซ็ตง่าย ตั้งง่าย แล้วก็จับคู่กับแอมป์ง่ายนะครับผมอ่าก็ช่วงท้ายนี้ขอย้ำอีกรอบนึงว่าพรุ่งนี้แล้วนะครับผมเป็นเรื่องงาน Audio Absolute Experience นะครับผมก็มาเจอกันได้นะครับ ผมกับคุณพ่อก็ต้อนรับทุกคนนะครับผมทิ้งท้ายกับเรานะครับ ก็ผมจะลองเปิดให้ฟังนะก็คือเจ้า Jazz ร้อยตัวนี้นะครับอยู่ที่ สี่สิบหก วัตต์ต่อข้างนะครับ ก็จับคู่กับมา Marten Parker Duo นะครับผมก็ให้ตัวนี้คือ Class A นะครับย้ำก่อนนะ เพราะว่า Class A สี่สิบหก วัตต์จับคู่กับ Parker Duo นะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ลองฟังเสียงท้ายคลิปนี้จะได้รู้ว่าแนวเสียงเป็นยังไงนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวมาพบกับผมใหม่ในคราวหน้านะครับผม สวัสดีครับ
I was so high that I did not recognize there was fire burning in his eyes, chaos that controlled my mind. Whispered goodbye and he got on a plane, he never to return again, but always, always in his heart. Ba-da-ba-ba-da, this love has taken its toll on me. He said goodbye too many Dies before, and his heart was breaking in front of me. I had no choice, but I, I won't say goodbye no more. Whoa, whoa.